มีหน้าผาไม่มี เกาะไม่มีอะไรอ่ะมันก็เลย ดูน้ำมันไหลเรียบๆไม่เหมือนแถวผาชันเนาะ ผาชัน 3,000 โบกเนี้ย มันจะมี เกาะมีแก่งมีหิน คันหินเนาะมันก็เลย เวลามันไหลในปะทะหินในเสียงมันจะดังเนาะ อยู่ ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเซอร์ชา Channel วันนี้พา FC มา เลาะโขงนะ เล่นน้ำใส หาดหินร้อยไร่เนาะ หาดหินร้อยไร่ปัจจุบันจะเป็นยังไงเนาะนี่ก็จะเป็นอย่างนี้แหละครับจะเป็นยังไง ก็เป็นแบบนี้ เพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นหน้าฝนเนาะ ปกติเราก็จะลงฝั่งนี้เนาะ ทางลง นี่นะครับช่วงหน้าแล้งก็เอารถลงไปนี่แหละเนาะ แล้วก็ไปจอดตรงโน้นเนาะแต่ช่วงนี้จอดไม่ได้แล้วเนี่ย นี่แหละครับปัจจุบันของ หาดร้อยไร่เนาะ เดี๋ยวจะพา FC เดินขึ้น ไปดูฝั่งโน้นเนาะ เนาะ เดี๋ยวจะพา FC เดินไปฝั่งโน้นเดินขึ้นไปดูเนาะเพราะว่า มัน ช่วงนี้ก็น้ำมันท่วมเลยเนาะ หาดหินร้อยไร่ ไม่เห็นแล้วเนี่ยมีแต่น้ำ ก็จะคล้ายๆกับ 3,000 โบกเนาะ 3,000 โบก ก็น้ำก็ท่วมหมดแล้วเนาะ แล้วก็ ผาชันเนาะ ตรงนี้ก็เหมือนกันแล้วเนาะ แล้วก็จะพา FC มาเดินดู บรรยากาศ หน้าฝน หาดหินร้อยไร่เนาะ นี่แหละครับ หน้าฝน แต่ว่าน้ำมันก็ ยังขึ้นไม่เยอะเท่าไหร่เนาะ หรือว่ามันจะอยู่ประมาณนี้ก็ไม่รู้นะ เพราะว่า ก็ไม่เคยเหมือนกันแล้วเนาะ ไม่เคยมาดูช่วง หน้าฝนเนาะ ครับ เคยมาหน้าแล้งเนาะ ช่วงหน้าแล้งที่เรามาเราก็เดินไปโน่นเนาะ หาดหินร้อยไร่ ช่วงนั้นที่ไป ปีนขึ้นเสา กลางน้ำมันเนาะ เสาวัดระยะ น้ำโขงหรือเปล่าเนาะตรงนั้น แต่ช่วงนี้มองไม่เห็นแล้วเนาะ เนาะ คงจะมาถึงนี่แหละเนาะ มาถึงโรงเรียนนี่แหละ หาดหินร้อยไร่เนาะ เนี่ยครับ พา FC เดินขึ้นมาดู เดินทวนน้ำเนาะ เดินทวนน้ำมาดู ก็มาถึงตรงโรงเรียนเนาะตรงนี้ก็จะเป็นโรงเรียน เลยไป โน่นก็จะเป็นวัดเนาะ น่าจะเป็นวัดตรงนู้น โรงเรียนอยู่นี่ ตอนนี้ก็จะมีทางลงอยู่เนาะ เขียนว่าไง สุดเขตประเทศสยามเนาะตรงนี้ เขียนไว้ ตอนนี้ก็ สุดเขตประเทศสยามเนาะ ไปต่อก็นี่แหล้วเนาะเพราะว่ามัน รกมันต้นไม้ขึ้นมาบังหมดแล้วเนาะ เดี๋ยวเราจะลงไปตรงนี้ ไปดูนิดหน่อยเนาะ พอส่วนมากแล้วเรามา ช่วงน้ำลดเนาะเป็นหาดหิน แต่นี้มาช่วงน้ำหลาก หน้าฝนเนาะ นี่เนาะ ก็จะมีเรือชาวบ้าน แล้วก็มองเนาะ ชาวบ้าน สงสัยยังไม่ได้ออกเรือเนาะช่วงนี้ นี่ครับ มาแล้วก็พา FC ลงมาดูนี่เนาะใกล้ๆเนาะ นี่ครับ ช่วงนี้มันแก่งมันอะไรไม่เยอะหรือเปล่าไม่รู้เนาะ เพราะว่าเรามาช่วงนั้นเราเดินไปมันก็เป็นเรียบๆเป็นลานหินไปเรื่อยๆเนาะ ไม่มีหน้าผาไม่มี เกาะไม่มีอะไรอ่ะมันก็เลย ดูน้ำมันไหลเรียบๆไม่เหมือนแถวผาชันเนาะ ผาชัน 3,000 โบกเนี้ย มันจะมี เกาะมีแก่งมีหิน คันหินเนาะมันก็เลย เวลามันไหลในปะทะหินในเสียงมันจะดังเนาะ อยู่ตรงนี้ยังได้ยินเลยเนาะเพราะว่าผาชันอยู่ตรงโน้นเนาะลงไปโน่นเนาะ ยังได้ยินเสียง มันน่าจะมีแก่งเกาะมีแก่ง สักที่เนาะตรงนั้น เลยได้ยินเสียงเนาะ ไปเราไปดูฝั่งใต้เนี่ยเนาะเราจะเดินดูข้างบนฝั่งใต้ เนาะตรงนั้นดูตามริมโขง เดินลงไปอีกหน่อยเนาะ นี่เนาะ พา FC ลงมา ฝั่งทางใต้เนาะทางขวามือ เดินตามกระแสน้ำเนาะ เอาฝั่งนี้ มันก็จะ รกๆหน่อยเนาะ ฝั่งนี้ เป็นป่าแล้วเนาะ แล้วก็มีแต่เรือจอดเนาะ เนาะ มาถึงนี่ เนาะ เดินดู มาถึงนี่เนาะ ดูไปอีกหน่อยเนาะว่าจะมี ที่ดูไหม ดูใกล้ๆเนาะ ถามชาวบ้านเนาะ ว่า เดินไปอีกหน่อยเนาะก็จะ พอดูได้เนาะ เรา เด็กๆเรียกเนาะ ระวังงูระวังงู เด็กๆเป็นห่วงเนาะ แล้วก็จะเข้าไปดูเนาะ ชาวบ้านบอกว่าตรงนี้ก็ พอดูได้เนาะ มีมอไซค์ด้วยเนาะ ก็เป็นทางลงอยู่เนาะนี่ แต่ว่าก็จะรกหน่อยเนาะ ไป กลับ ดีกว่าเนาะนี่จะเป็นห้วยเนาะ ห้วยขึ้นไป นี่ ต้นพุทรานะเนี่ย เนาะ ใช่เปล่าเนี่ย ดูว่าไม่ใช่เนาะ พุทราป่าเนาะ เดี๋ยวเราจะลง ไปดูข้างล่างนี้เนาะ ทางลงแต่ก่อน นี่เนาะ ช่วงนี้ไม่ใช่ช่วง ท่องเที่ยวเนาะ นี่เนาะ ระดับน้ำท่วมเนาะตรงนี้ ประมาณนี้ ปี2555เนาะ แสดงว่า ตั้งแต่นั้นมาก็ยังไม่เคยท่วมผ่านตรงนี้เนาะ แต่แสดงว่ามันยังจะขึ้นมาได้อีกหรือว่าเนี่ย โน่น ทางลง หาดหินร้อยไร่มันก็จะเริ่มแต่โน่นมั้งเนาะ ช่วงนั้นเนาะที่เราไป นี่ จะมีเรือชาวบ้าน เหมือนกับที่3,000โบกกันเนาะ เรือชาวบ้านแต่ตรงนั้นจะเป็น เรือ รับจ้างท่องเที่ยวด้วยมั้งแต่ตรงนี้น่าจะเป็น เรือหาปลามากกว่าเนาะ เรือหาปลาเนี่ยครับ เนาะ ตรงนั้นน่าจะเป็น ผาเป็นไรเนาะฟังเสียงมีเสียงคลื่นเสียงกระแทกเนาะ เสียงหินกระแทกเสียงน้ำกระแทกหินนั่นเนาะ เสียงดังด้วย มองไปตรงนี้ฝั่งประเทศเราไม่ได้ไกลเนาะใกล้ๆเนี่ยมองอย่างนี้ พอน้ำขึ้นมาแล้ว พอขึ้นมาแล้วไม่ได้ไกลสักหน่อยเลยเนาะ แต่ก็น่ากลัวเนาะ น้ำ เราคนไกลน้ำเนาะก็เลยมองแล้วก็น่ากลัวเนาะ ตรงนั้นทาง ชาวบ้านลงหาปลาก็ได้เนาะ ครับ พา FC ลงมาดูเนาะ หาดหินร้อยไร่ ไม่เหลือแล้วตอนนี้ มีแต่สายน้ำ สายน้ำกี่ไร่แล้วตรงนี้เนาะแต่ก่อนเราเดินลงไปโน่นเนาะ ไปปีนเสากลางน้ำอยู่ตรงโน้นเนาะ แต่ตอนนี้ไม่มีแล้ว ก็เลยพา FC มาดูเนาะ หน้าฝนหาดหินร้อยไร่ก็จะเป็นอย่างนี้ แต่น้ำมันจะไหลเรียบๆมันไม่มีหน้าผา เหมือนผาชันเนาะ ผาชัน3,000โบกนี่เนาะ ที่เคยเล่าให้ FC ฟังแล้ว ก็จะเป็นอย่างนี้เนาะ นี่แหละครับ สำหรับ คลิป หาดหินร้อยไร่ก็ จะมาขอปิดคลิปไว้ตรงนี้นะครับ อย่าลืมเข้าไปกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้ได้ทำคลิปใหม่ๆมาให้ FC ได้ดูอีกเนาะ แล้วก็อย่าลืมเข้าไปกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ สำหรับคลิปนี้ก็ขอปิดคลิปไว้เพียงแค่นี้คลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่สวัสดีครับ พอ เวลาหน้าน้ำเนี่ย จุดเด่นไม่ค่อยมีเนาะ จุดหน้าดูไม่ค่อยมีเพราะว่ามันน้ำมันไหลเรียบๆไม่เหมือนที่อื่นมันมีผามี คันหินมีถ้ำอย่างเงี้ยเนาะ มันก็เลยน้ำไหลเรียบๆเอื่อยๆเนาะ